โรงเรียนบ้านแข้ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของนางชวี สุริโย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแข้
โรงเรียนบ้านแข้ขอนำเสนอ Best Practice การจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยสภานักเรียนและคณะครู ร่วมกันคิดค้นการประดิษฐ์ภาชนะจากใบตอง และแก้วน้ำจากไม้ไผ่ เพื่อลดการใช้พลาสติกในโรงเรียน ภายใต้หัวข้อ รักสิ่งแวดล้อมจากภาชนะธรรมชาติ ซึ่งมีขั้นตอนและกระบวนการการทำงานดังนี้ค่ะ
ทำไมขยะในโรงเรียนเราเยอะจัง มีเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
ใช่ใช่เราเก็บมามากเลยนะ
เราจะทำยังไงกันดี เรียกคณะกรรมการสภานักเรียนมาประชุมกันดีไหม
จากที่เราได้ไปประชุมสภานักเรียนมา ได้วิธีการแก้ไขลดปัญหาขยะพลาสติกในโรงเรียนก็คือ เราจะใช้ภาชนะจากธรรมชาติก็คือ การทำใบตองจะมาเป็นภาชนะและทำแก้วน้ำจากไม้ไผ่
และที่สำคัญวัสดุที่เราทำเป็นวัสดุในท้องถิ่นเรา และสามารถใช้ประโยชน์ได้ และรักษาธรรมชาติด้วย
เรามาดูขั้นตอนและการนำไปใช้กันดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนการทำภาชนะจากใบตอง หนึ่ง หาขาวางเตาแก๊สที่ไม่ใช้แล้ว สอง นำถ้วยอลูมิเนียมมาเชื่อมติดกับขาวางเตาแก๊ส สาม เชื่อมถ้วยอลูมิเนียมเข้ากับเหล็กและที่จับ แล้วเชื่อมติดกับบานพับ ยึดติดกับเตาแก๊ส สี่ เตรียมถ่านไว้ หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ติดไฟในเตาถ่าน หก เตรียมกาวแป้งเปียกสำหรับยึดให้ใบตองติดกัน เจ็ด ตัดใบตองให้มีความยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตร แปด นำใบตองที่เตรียมไว้มาทากาว เก้า นำใบตองมาใส่เครื่องแล้วกดแป้งเปียกให้ติดกันสามชั้นไว้หนึ่งนาที สิบ ใบตองขึ้นรูปเป็นภาชนะตามแบบ สิบเอ็ด นำมาใส่ถ้วยเอาคลิปหนีบไว้ห้านาทีเพื่อช่วยให้ขึ้นรูปได้ดีขึ้น สิบสอง ได้ภาชนะใบตองใช้แทนโฟมได้แล้วค่ะ ในการทำภาชนะใส่อาหารจากใบตองนั้น โรงเรียนเราได้เข้าร่วมการแข่งขัน ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ และได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมา ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของโรงเรียนค่ะ
นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดไม้ไผ่เลยนะครับ มันก็จะหน้าตาก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปผ่ากันเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันมีตาแบบนี้แล้วก็ผ่าตาออกกันนะครับ แล้วเราก็จะผ่าตรงนี้ออกกันเลยนะครับ เพื่อให้มันใสสะอาดนะครับ ไปดูตอนเสร็จเลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ขัดตรงนี้มันออกนะครับ ตรงนี้ ไปดูกันเลยครับ เราก็ทำแบบนี้ครับ ให้มันสะอาดสะอาดครับ มันก็จะออกมาเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็เอากระดาษทรายขัดให้มันเรียบๆนะครับ เราก็ขัดแบบนี้เลยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆให้มันเรียบนะครับ ไปขัดไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูตอนสะอาดเลยครับ หน้าตาหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เรียบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปทำหูมาเลยนะครับ ต่อไปเราก็เลื่อยให้เป็นหูที่จับมันนะครับ ไปดูตอนเสร็จเลยครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ตัดกลางนี้เลยครับ ตัดตัดเลยนะครับ แล้วก็ตัดตัดตัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้มาแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาวร้อนติดเลยนะครับ เราตอนนี้เรามันเป็นขี้เลื่อยครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วเอากาวร้อนติดเพื่อให้มันมีความทนทนทานกว่าเดิมนะครับ ติดเลยนะครับ ไม่แพ้ไม่ผิด ทำแบบนี้เลยนะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อความแน่นหนาเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ หน้าตาก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงแถวนี้เราก็เพื่อความแน่นหนาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเอาขี้เลื่อยมาทำอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เราแค่นี้มันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ไปล้างข้างในมันออกครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ลดโลกร้อนได้อย่างเยอะเลยนะครับ ใช้ได้นานเลยครับ
ผลจากการทำภาชนะจากใบตองและแก้วไม้ไผ่ทำให้โรงเรียนเราสามารถลดพลาสติกและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม มองไปทางไหนก็สะอาดสบายตา และ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม